สวัสดีครับ ท่านที่สนใจในการเลี้ยงกบนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ อยากจะลอง เพาะพันธุ์เองนะครับตั้งแต่ เอากบเข้าผสมพันธุ์ นะครับ ผสมพันธุ์กันแล้วก็ ลูกอ๊อดฟักเป็นตัวแล้วก็ เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นลูกกบเป็นกบ ใหญ่ต่อไปนะครับ ตอนนี้ ประมาณ จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็มาให้ อาหารลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดที่เห็นนี่อายุ ประมาณห้าวันนะครับประมาณห้าวัน นะก็ เยอะ พอสมควรนะครับอย่างที่ได้ นำเสนอไปในคลิปก่อนๆนะครับ บ่อนี้ก็ บ่อขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับคูณ สี่เมตรนะครับ ผมใส่น้ำลึกประมาณหนึ่งคืบนะครับประมาณ น่าจะยี่สิบเซนได้นะครับ อ๋อแล้วก็บรรยากาศของบ่อ ของผมก็จะมี อ๋อสแลนอยู่สองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะ มุงบ่อโดยตรงนะครับกันนกกันอะไรนะครับ ชั้นสองก็จะเป็น บังแดดนะครับ สรุปแล้วบังแดดสองชั้นนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเรื่องของความร้อนนี่นะครับมีผลมากๆเลยนะครับต่อ อลูกอ๊อดนะครับถ้าเขาอากาศ อบอ้าวร้อนเนี่ยครับเวลาตายก็ตายยกบ่อนะครับไม่ทยอยตายเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอื่น นะ เพราะเวลาตายยกบ่อ ทีนี้ วันนี้ที่จะมา เล่าประสบการณ์ให้ฟังก็คือเรื่องของ อาหารนะครับ ในการ อ เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับโดยเฉพาะท่านที่ เป็นมือใหม่นะครับ ต้อง ระมัดระวังเรื่องอาหารลูกอ๊อด ให้ดีนะครับ เอ่อ มันก็มีหลายสูตรนะครับ บางท่านก็ใช้ไข่แดงบดนะครับบางท่านก็ เอ่อมีสูตร อาหารผงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในส่วนของผมก็ผมเอาง่ายๆไว้ก่อนนะครับ ก็คือ ผมใช้ หัวอาหาร ไฮเกรดเลยนะครับหัวอาหารลูกอ๊อดโดยตรงนะตั้งแต่ เริ่มเลยนะครับเริ่ม เริ่มเลี้ยงเลยนะครับหมายถึงว่าอายุถ้าเขากินได้ประมาณ สี่ห้า วันนี้นะครับ ประมาณสี่วันนี้นะครับเขาจะเริ่ม กินอาหารคือเราสังเกตได้เลยว่าเขาจะกินอาหารเป็นนี่ก็คือ เป็นช่วงที่เขาจะจะกัดกันนะครับ ถ้าเราสังเกตเลยว่าลูกอ๊อดนี่มันกัดกันนี่นะครับ เริ่มมีการกัดกันหลายๆคู่นี่แสดงว่า เขา มีความต้องการในการกินอาหารแล้วนะครับ ช่วงนั้นแหละนะครับ ประมาณวันที่ที่สามที่สี่นี่แหละนะครับ เราก็ เริ่ม ให้อาหารได้เลยนะครับ อย่างผมนะครับผมอ่าอย่างอย่างบอกเมื่อกี้เนี่ยผมใช้อาหาร ลูกอ๊อดโดยตรงเลยนะครับ อาหารไฮเกรดนะครับยี่ห้อไฮเกรด เม็ดเล็กนะครับ เป็นถุงนะครับ ขายเป็นถุงถุงละสองกิโลนะครับราคาก็แล้วแต่นะครับแถวแถวบ้านผมก็ สองกิโลก็ ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็หว่านเลยนะครับหว่านให้ทั่วเลยนะครับอย่างเห็นเนี่ยผมก็หว่านให้ทั่วเลยนะครับ แต่ก็อย่าทั่วจนล้นนะครับ เพราะว่า อ๋อถ้าเขากินไม่หมดนี่ก็จะทำให้ จมลงไปนะครับ สังเกตว่ามัน หัวอาหารที่เห็นมันจะลอยไม่นานนะครับ บางส่วนก็จะจม อืมจมลงไปในน้ำนะครับ อันนี้พอดีผมซูมนะครับ จมลงไปในน้ำ นะครับ เอ่ออีก ตัวหนึ่งก็จะเป็นหัวอาหาร ปลาดุกเม็ดใหญ่เลยนะครับ ผมจะใส่คละกันไป แต่ใส่ไม่เยอะนะครับเนี่ยเม็ดใหญ่ที่เราเห็นอยู่นี่ครับ เขาจะ ลักษณะการกินถ้าเม็ดใหญ่เนี่ยเขาจะ ค่อยๆแทะเหมือนกับปลาหางนกยูงกินเหยื่อนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ที่ที่ที่เราเห็นนะครับ เม็ดเล็กเหมือนกันนะครับ เม็ดเล็ก เอ่อเขาก็จะค่อยๆ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตอดกินจิกกินอยู่อย่างนั้นนะครับ ปกติเขาจะกินตลอดเวลานะครับพวกลูกอ๊อดนี่นะครับ เพราะงั้นช่วงเลี้ยงลูกอ๊อดหรือลูกกบเล็กเนี่ยนะครับ ก็ให้อาหาร สามเวลาเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเช้านะครับ เที่ยงแล้วก็เย็นเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงก็ เอ่อเช้ากับเย็นก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสอง สองครั้งนะครับ เรื่องอาหารนี้ นี่แหละที่จะ ทำให้ลูกอ๊อดตายได้ในในในหลายๆคนที่เคย ที่ลองเลี้ยงนะครับ ผมเหมือนกันนะครับ ผมเคย ทดลองแรกๆเนี่ยผมใช้ไข่แดงบดนะครับ ทีนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องให้ เอ่อมากให้น้อยขนาดไหน แล้วก็จะกินยังไงอะไรยังไงนะ ปรากฏว่าใส่ไป สองสามวันแรกนะครับ ตายหมดบ่อเลย เพราะว่าไข่ อ๋อที่เอาใส่ลงไปไข่แดงบดนี่นะครับพอกินไม่หมดแล้วทำให้น้ำ น้ำเน่านะครับ น้ำเน่านะแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำช่วงนั้นก็ทำให้ ลูกอ๊อดน็อกแล้วก็ตายทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าถ้า บางท่านถ้ายังไม่ถนัดในการ ให้อาหารประเภท ไข่แดงหรืออาหารผงหรืออะไรที่แช่น้ำอะไรก็ ตรงๆเหมือนผมเลยก็ได้นะครับ นี่แหละนะครับ หัวอาหาร ลูกอ๊อดเม็ดเล็กไฮเกรดนี่แหละ แล้วก็ เอา ปลาดุกเม็ดใหญ่ด้วยนะครับ หว่านเข้าไปให้เขาได้ กินตลอด เวลานะครับหลังจากที่เขากินเม็ดเล็กเสร็จเขาจะ ถ้าเห็นเม็ดใหญ่เหลือถ้าเขาหิวนะครับเขาก็จะ กินนะครับเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อาหาร ลูกอ๊อดนะครับมาเล่า สู่กันฟัง นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ